วันนี้จะทำหมูสามชั้นอบกรอบนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเราหมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะ แต่เมื่อวานนี่ เป็นพริกไทย พริกไทยกับเกลือสองอย่างจ้ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเอาไป อบ เดี๋ยวเราปิดไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่เตาอบ ประมาณไอเนี่ยความร้อน200จ้ะ ปิดไว้อย่างนี้ประมาณ20นาทีฟลอยข้างบนเดี๋ยวมาเอาออกเนาะจ้ะทุกคนจ้ะนี่ ถ่ายแล้วทุกคน หมูอบกรอบ ผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่ง เกือบ2 ชั่วโมงทุกคนหนุ่มๆไม่ค่อยชอบแบบเป็น กรอบมากตรงนี้นะจ๊ะคือหนังไม่ต้องกรอบมากก็เลยเอาแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปหั่นเนาะเละ โอ้ จ้ะทุกคน ดูว่าข้างในจะสุกไหม1 ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงมาเกิน1 ชั่วโมงครึ่งประมาณ1 ชั่วโมง45 นาที รวมทั้งหมดแล้วรวมเวลาแล้วนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่เราเอาฟลอยด์ออกใช่ไหมที่บอกว่า20 นาทีอะเอาฟลอยด์ออกเราก็ ลดไฟเหลือ180พอลดไฟเหลือ180ใช่ไหมทุกคน ก็จะได้ พอทุกอย่างคิดว่ามันสุกแล้วอะ หนังเริ่มแบบเปลี่ยนสีแล้วอย่างเงี้ยก็เร่งไฟขึ้นให้เป็น200เนาะแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ใช้เวลานานอยู่นะในการอบเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปแบบ นี่นะทุกคนไม่ได้เอาไปแบบต้มหรือว่า ทำอย่างอื่นแบบที่เขาทำกันนะ แล้วก็ค่อนข้างนาน โอ้แม่ น่าเสียดาย น้ำมันเตะ เล็กชิมหนังดูด้วยลูก กินเลย พอได้ไหม แม่คิดว่าหมูมันไม่ค่อยนุ่มไม่รู้แม่เอาส่วนไหนมาเหมือนกันเลยแม่คิดว่ามันไม่ค่อยนุ่มนะ คิดว่านะ โอ้ใส่มา จ้า หมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบนะจ๊ะทุกคนจ้า อันนี้เป็นมันต้มสุกแล้วนะจ๊ะ เราจะทำมันบดทุกคน บด บดไปจ้ะ โอเคบดได้แล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ใส่ มาการีนลงไปเนยนะจ๊ะ เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เปิดไฟอ่อนๆให้เนยละลาย ขั้นตอนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ ตามต้องการได้เกลือ เห็นไหมเอามือบังเฉย แล้วก็พริกไทย
อืม
นมใส่ลงไปน้อยหนึ่งจ้ะ Kan du stänga dörren för mig lite på?
ว้าว สุดยอด
นี่จ้าทุกคนเราก็ได้มันบดตามต้องการเนาะจ้ะ ง่ายๆเนาะจ้ะ
ดูสิทุกคน
ได้แล้วโอเค เสร็จแล้วจ้ะมันบด
อืม
ตำถั่วจ้าทุกคน ถั่วหนึ่งห่อได้แค่นี้ <laughs> จ้า
Lite bara lite.
ทักทายกันเด้อจ้าสบายดีสวัสดี
ไปกันทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบาย ดี
สวัสดีครับทุกคน
ฝนตกไหมพี่น้องอุ้ยฝนตกมาดีใจมากเลยจ้ะ
แม่ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บแล้ว
And the sun is shining and ฝนตก
ฝนตกแดดออก <laughs> ฝรั่งบอกฝนตกแดดออกจ้ะโอเควัชกุลตักเลยครับ
แม่เอาก่อน
แม่เอาก่อน
แม่เอาหนึ่งชิ้นโอเค
แม่เอาก่อน
แม่กินกับ กินกับนี่จ้านี่ตำถั่ว แล้วก็มีขนมจีนด้วยของอีแม่เนาะจ้ะ กินข้าวแลงกันจ้ะ
The bottom.
ตำถั่วหมูกรอบขนมจีนว่าซ่าน
Det gick inte bra.
ว่าซ่านว่าซ่าน
Den finns några.
Jag säger inte jag.
Du får den där.
อะไรอะงงงงง
จะเอาอันไหนอะ
อันไหนก็เอาครับ
เอาอันนี้
ดี
ไม่ใช่ เอานี่
Stick den.
นี่
เอาไหนก็เอา
ไม่เอามันบด ไม่ทำไมอยากไม่
เดี๋ยวให้พ่อ
ไม่ได้คิดว่าอันนี้จะนุ่มใช่ไหมที่เอานี่
เอาเลยครับลูกเอาเลยครับ
Vänta, vänta,
เอาไม่เอา
มันบดมันบดมันบด มันบดมันบด
Jag tar den här istället. Den är större.
ตำถั่วหมูกรอบขนมจีนจ้าทุกคน กินข้าวแลงกัน นี่แม่ตำใส่กะปิน้ำเด้อจ้ะ ตำถั่วใส่กะปิด้วย
Nej,
ช่วงแบ่งสมบัติมันกะสิวุ่นๆแน่จักหน่อย
เอ้ยมี
วุนวุน เคกินได้
นี่มีบราวน์ซอสด้วยนะจ๊ะ
ฝีมือแมทธิวครับ
เหรอแม่ชูทำเหรอ
แฮปปี้ โอ้ ว้าว
อืม
ว้าวโอเค โชว์ทุกคนเลย
Väldigt bra. Potato.
มันบดเหรอ
Ja.
เขาบอก
เห็นไหมทุกคน
น่ากินมากเนาะ น่ากินมากเลยทุกคน
มากินข้าวเล้งกัน
Wow.
มีนพับพี่
Ah, där var. Så.
ฮะ
Jag fan glömde det själv va? I alla andra.
หั่นได้ป่ะลูกแม่เอ้ย
ทำได้ครับ Yes.
ดูสิอันนี้ อืม อืม แม่กินส้มตำกับขนมจีน
ใช่
อืม
พี่แม่นั่งเอามือสาวขนมจีนอยู่จ้ะ แบบว่าอยากกินกับมือน่ะนะ
ไทยสไตล์
ใช่
ทำไมหั่นไม่ได้
หั่นไม่ได้
Går bra.
Ta av den här delen.
Bara bra.
Mm. I could have done it myself.
Yes, you can, but I do it for you.
ดูอันนี้เป็นเผ็ด
Du försöker sitta lite rakt med armarna igen. Du sitter verkligen så här.
Det är du som sitter så.
ฝนบ่ตกมาประมาณ2 เดือนแล้วจ้ะ
อือฮึ
ฝนบ่ตกมา ขาดความชุ่มชื้นนะ เฮ้ยขอโทษ
Prosit.
เฮ้ยขอโทษพี่น้อง
อืม
วันนี้ผมไม่กินอาหารคนเดียว
<laughs> วันนี้ไม่กินคนเดียวเหรอ
อือฮึ
วันนี้ที่โรงเรียนมีอาหารอร่อย
อือฮึสปาเกตตีเนื้อซอส
เหรออร่อยเหรอ
อือฮึ
ดีแล้ว
Den på skolan är så.
Du provar ju hemma eller såna själv. Jag tror du kan göra jättegod.
Jag har gjort det flera gånger.
Mm. Prova fram någon gång så får du.
Ja.
อืม
กินไป
อืม
Okej, good.
อืม ใครสั่งอาหารนี้
หืม แม่ทำ
มันยายวิลฮา ไม่คิวอยากไม่ทำ
อ๋อ พูดถึงไอ้นี้เหรอ
อืม
อืม แมทธิวอยากกิน
อืม ก็แม่น่ารักทำให้
อืม
อันนี้กินได้ไหม
หืม
อืม อันนี้
เอามาให้แม่นี่เอาแต่เนื้อตรงเนี้ยมีเนื้อเอาอันนี้ไปลูกอันนี้ให้แม่มา อันนี้มันเป็นกระดูกอ่อนนะลูก กระดูกติดกระดูก ให้พ่อชาแล้วให้
Ja, här.
ให้พ่อหั่นให้
Nej, men jag vill först testa själv.
Ja.
อือฮึ
Nej. Ja, det här var perfekt då.
พ่อชอบอ่ะ
Ja.
อืม
วันนี้พ่อชอบ เบอร์วันนี้โอ้ทุกวัน
พ่อชอบทุกวันเหรอ
อืม
Vad bra.
Jag klarar det, mamma.
อืม
Mm.
ดีแล้ว
Good boy.
เล็กเอาอีกครับลูกเอาเลย
ครับผมต้องเอาอีก อือฮึ De där hör ihop med den.
เอา vad det heter หมูกรอบ
อืม
แล้วก็เอามันบดแล้วก็ อันนี้เหมือนขนมปังกับเนย
เหรอ
แต่มันมี
อืมอันนี้ก็เป็นแต่หมูอ่ะ แม่ลอกออกให้เห็นไหม
ก็กุ้งครับ
อืม เล็กเขากินได้ กระดูกแม่ขอกระดูกอันนี้ แม่ชอบแทะกระดูกเลยนี่ไอ้เนื้อติดกระดูก
วันนี้ทุกคนกินอะไรครับ
อืม ทุกคนกินอะไรเอ่ย
วันนี้ทุกคนกินอะไรอ่ะ ไม่คิวอยากดู
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
อืม
Det smakar lite som ส้มตำ
ก็มือแม่
แม่รักคุณส้มตำ
แม่รักคุณส้มตำ ใช่ <laughs> กินได้
อือฮึ
ถ้าพูดอีสานต้อง อีแม่ หักส้มตำบ่
แม่ฮักส้มตำบ่
อืม
อืม ฮักอยู่
หักอยู่
<laughs>
Warte mal.
อาหารแล้วเลย
Kör det suger.
Ja.
Gott nog. Det är tjockt
แม่ทูทำไมต้องมอง กลัวได้น้อยเหรอ
อืม
หืม
หลาย
<laughs> กลัวว่าพ่อจะให้น้อยเหรอ
อืม ไม่พอตรงนี้
เหรอ
สวัสดี
โชคดีเพราะว่าอาหารวันนี้อร่อยจริงๆเลยมากๆ
Mm. Det var
มีแม่แซ่บบ่
แซ่บไร
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อืม
โอ้ทำไมไม่มีโครบเยอะ
เอาไม่ชอบเหรอ
Jo, men varför jag
ชอบหนังกรอบๆใช่ไหมเก็บไว้กินตอนท้ายใช่ป่ะ
อืม
Spara till slut
อืม
<laughs> เพิ่น
รอหน่อย
อืม จ้าทุกคนก็เป็นเมนูที่หนุ่มๆเพิ่นขอมาเนาะจ้ะก็เป็นหมูสามชั้นอบกรอบนะจ๊ะทุกคนจ้านั่นละจ้าขอบคุณสุภุทุกคนที่แวะทักทายด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย